สวัสดีค่ะ เข้าสู่ Stylist Kim Review วันนี้แพรจะมารีวิวหน้าตัวเองนะคะ เพราะว่าวันนี้แพรแต่งหน้าเนาะแล้วก็กำลังจะไปเดินทางไปต่างจังหวัดไปหัวหินนะคะ วันนี้แพรก็เลยจะมารีวิวของที่ตัวเองใช้แล้วก็ขายเองนะคะ ใช้แล้วอินเท่ากับขายสำหรับคติประจำใจ Stylist Kim นะ ก็คืออันนี้เลยอย่างแรกก็คือกันแดดนิมนะคะ จะเห็นจากรีวิวได้นะว่าแพรใช้ตั้งแต่แพ็กเกจตัวเก่ายันแพ็กเกจตัวใหม่เลยนะ ตัวนี้กล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาทเองนะ เป็นทั้งกันแดดแล้วก็บำรุงด้วย แล้วก็เป็นรองพื้นด้วย อันนี้ก็คือแพรใช้ตัวนี้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นเจลพิงกี้นะคะ วันนี้แพรใช้สีพีชสำหรับแก้มของตัวเองนะคะ แตะหยดแล้วก็แตะแตะแตะแล้วก็เกลี่ยนะคะ ใช้ฟองน้ำเกลี่ยก็ได้หรือว่าใช้มือของตัวเองเกลี่ยก็ได้ แล้วก็ใช้สำหรับด้านในปากนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นลิปแมทอันนี้จะอยู่ในเซตนะคะ ในเซตที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะสำหรับตัวนี้ได้ไป ห้า อัน แล้วก็อันนี้ได้ไป หก แท่งเลยสำหรับตัวนี้เป็นลิปแมทนะคะ แพรใช้ทาด้านนอกของปากนะ อันนี้ใช้ทาด้านใน ส่วนตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นซื้อปลีกนะ ห้า ชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าใครที่ต้องการเปิดบิลนะ บอกเลยว่าตัวนี้เปิดบิลคุ้มมากๆเลย เพราะว่าสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ เปิดบิลแค่ สองร้อย บาทเนี่ยก็ได้บัตรตัวแทนแล้วนะ บอกไว้ด้วย เออ เพราะฉะนั้นนะคะ จะเป็น สาม ตัวที่แพรใช้สำหรับการแต่งหน้าวันนี้นะ ไว้ครั้งหน้าแพรจะมาตั้ง timelapse ส่วนสำหรับใครที่ต้องการเปิดบิลตัวแทนนะคะ ของแต่ละตัวก็สามารถทัก inbox มาได้เลยนะ วันนี้ไปแค่ละ บ๊ายบาย